สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
ฟ้าทลายโจรนะคะ ถือได้ว่าเป็นพืชสมุนไพรไทยค่ะ ที่ปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักอย่างแน่นอน ยิ่งหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ฟ้าทลายโจรเองก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงคนก็นิยมปลูกกันมากขึ้นด้วยค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าเทคนิคการปลูกฟ้าทลายโจรให้ได้สมุนไพรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานจะต้องทำอย่างไร รวมไปถึงวิธีรับประทานเพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงจะต้องทำอย่างไร วันนี้เกษตรนิวเจนของเรามีคำตอบมาฝากค่ะ
สมุนไพรเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นไทย และประเทศไทยก็มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรมาช้านาน ไม่เพียงเท่านั้นยังมีภูมิอากาศและพื้นดินที่เหมาะสมกับการเพาะปลูก ซึ่งในปัจจุบันความต้องการการใช้สมุนไพรมีเพิ่มขึ้น ทั้งใช้ในการบริโภคเพื่อการดูแลสุขภาพ รวมถึงนำไปแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่า ส่งผลให้สมุนไพรถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป อุตสาหกรรมผลิตยาพัฒนาจากสมุนไพร และอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆ โดยสมุนไพรบางรายการเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคและผู้ผลิตอย่างมาก จนสามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศค่ะ ความต้องการการใช้สมุนไพรมีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ สาเหตุมาจากความสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ และสมุนไพรสามารถปรับเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย ทั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งถือเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพ สามารถสร้างความยั่งยืนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมในอนาคตได้ค่ะ สำหรับมูลค่าตลาดสมุนไพรทั่วโลกมีจำนวนมากถึง เก้าจุดหนึ่งแปด หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และประเทศที่มีการส่งออกเป็นอันดับต้นๆของโลกได้แก่ประเทศจีนและอินเดีย ส่วนไทยมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจด้านสมุนไพรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงเป็นอันดับที่ เจ็ด ของโลก โดยสมุนไพรที่นำไปวิจัยต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และเป็นที่ต้องการของตลาดโลกนั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ชนิดค่ะ อันดับหนึ่งคือขมิ้นชัน รองลงมาเป็นกระชายดำ ไพร บัวบก ฟ้าทลายโจร กราวเครือ มะขามป้อม กระชาย พริก กระเจี๊ยบแดง ว่านหางจระเข้ และหญ้าหวานค่ะ นอกจากทั้ง สิบสอง ชนิดนี้แล้วนะคะ พืชสมุนไพรไทยที่นิยมนำมาใช้ประโยชน์จริงๆแล้วมีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ชนิดค่ะ และมี สามร้อย ชนิดเป็นวัตถุดิบสมุนไพรที่หมุนเวียนในท้องตลาด โดยแหล่งวัตถุดิบมาจาก สาม แหล่งสำคัญ คือ หนึ่ง สมุนไพรที่มาจากการปลูก โดยข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าแหล่งเพาะปลูกสมุนไพรกระจายอยู่ทั่วประเทศ จำแนกออกเป็นการปลูกสมุนไพรเพื่อการค้าประมาณ ห้าหมื่น ไร่ มีผลผลิตประมาณ สองแสน ตัน พืชสมุนไพรที่ปลูกก็อย่างเช่น กระชายดำ ขมิ้นชัน และฟ้าทลายโจรค่ะ สอง สมุนไพรที่ได้จากแหล่งธรรมชาติ และ สาม สมุนไพรที่ได้จากการนำเข้า โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการคาดการณ์กันว่าตลาดผลิตสมุนไพรของไทยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ และจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ยิ่งทำให้สมุนไพรไทยเป็นที่ต้องการมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะฟ้าทลายโจร เพราะมีงานวิจัยระบุว่าสามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและยับยั้งการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีการเพาะปลูกฟ้าทลายโจรอยู่ประมาณ ห้าร้อย ไร่ มีเกษตรกร หนึ่งพัน ราย พื้นที่ที่ปลูกมากที่สุดอยู่ที่ภาคตะวันออก สองร้อย ไร่ ภาคตะวันตก หนึ่งร้อย ไร่ และภาคอื่นๆ อีก สองร้อย ไร่ค่ะ โดยได้ผลผลิตรวมแล้ว หนึ่งจุดสาม ล้านกิโลกรัมต่อไตรมาส หรือ ห้าจุดสอง ล้านกิโลกรัมต่อปี จึงมีการผลักดันและส่งเสริมให้ปลูกกันเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ช่วงหน้าเราจะพาไปดูแหล่งปลูกฟ้าทลายโจรที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อนำไปผลิตฟ้าทลายโจรที่ได้มาตรฐาน ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย True ห้า จี การันตีด้วยรางวัลผู้นำ ห้าจี ระดับโลก ล่าสุดโดย Open Signal
พื้นที่ หนึ่งร้อย ไร่ในตำบลแสลงพันธ์ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี คือพื้นที่สำหรับปลูกฟ้าทลายโจรของกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจร เครือเจริญโภคภัณฑ์ ภายใต้โครงการปั้นปลูกฟ้าทลายโจร หนึ่งร้อย ไร่ หนึ่งร้อย วัน สามสิบ ล้านแคปซูล ได้รวบรวมสายพันธุ์ฟ้าทลายโจรที่ดีที่สุดจำนวน หนึ่ง ล้านต้น จากพื้นที่ หก จังหวัด ได้แก่ นครปฐม ปราจีนบุรี สุโขทัย กาญจนบุรี อุบลราชธานี และพิจิตรค่ะโดยได้นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการปลูกจนได้รับมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่มั่นใจได้ว่าเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่ปลอดภัยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แปลงปลูกฟ้าทลายโจรแปลงใหญ่ในจังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับดรสดาวุฒิกุลมณี รองกรรมการผู้จัดการบริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวจำกัดถึงที่มาของการปลูกฟ้าทลายโจรแปลงใหญ่ที่นี่กันค่ะ สวัสดีค่ะดรค่ะ ดรค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับการปลูกฟ้าทลายโจรแปลงใหญ่ขนาดนี้ในโครงการปันปลูกนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างอะ
จากโครงการปลูกฟ้าทลายโจรหรือโครงการปันปลูกจากเจตนารมณ์ของท่านประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี เรานะครับ มีเจตนารมณ์นะครับที่จะปลูกฟ้าทลายโจรในพื้นที่หนึ่งร้อยไร่ในระยะเวลาหนึ่งร้อยวันนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อจะผลิตนะครับยาฟ้าทลายโจรบรรจุแคปซูลสามสิบล้านแคปซูลนะครับ
อ๋อ
ทางทีมงานเรานะครับก็ได้ไปศึกษานะครับและก็รวบรวมนะครับแหล่งกล้าฟ้าทลายโจรที่จะเอามาปลูกนะครับซึ่งเริ่มจากนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจังหวัดพิจิตรแล้วก็จังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งเราจะรวบรวมจากเกษตรกรคนดีคนเก่งที่มีความรู้มีประสบการณ์นะครับที่จะเพาะกล้าฟ้าทลายโจรนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เราจะเอามาปลูกในพื้นที่ของเราหนึ่งร้อยไร่ต้องใช้กล้าหนึ่งล้านกล้าเลยนะครับ
อา ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในการปลูกฟ้าทะลายโจรของเรานี่มีอะไรบ้างคะดร
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเทคโนโลยีในการปลูกฟ้าทลายโจรนะครับให้เจริญเติบโตได้ดีให้มีสารสำคัญสูงนะครับผมขอเริ่มจากนะครับดินนะครับดินของเราจะต้องเป็นดินที่ดีอุดมสมบูรณ์นะครับไม่มีธาตุโลหะหนักต่างๆนะครับเราจะต้องส่งตัวอย่างดินเข้าไปวิเคราะห์ในแลบของเรานะครับว่าเป็นดินที่ดีอุดมสมบูรณ์จริงเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเทคโนโลยีในการให้น้ำเพราะว่าฟ้าทลายโจรนะครับเป็นพืชที่มีความต้องการน้ำให้เช้าให้เย็นเราจะต้องมีสถานีตรวจอากาศนะครับว่าฟ้าทลายโจรมีความต้องการน้ำหรือยังซึ่งเรามีอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม
สามระบบเลยระบบการให้น้ำคือหนึ่งนะครับ linear irrigation นะครับเคลื่อนย้ายเป็นเส้นตรง
ค่ะ
อีกอันหนึ่งเป็น central pivot นะครับจะเดินเป็นวงกลมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นระบบน้ำพุ่งนะครับระบบน้ำพุ่งขึ้นมานะครับ
อ๋อ แล้วเรื่องของการควบคุมมาตรฐานในแปลงปลูกของเราให้มีความปลอดภัยตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะดร
ในเรื่องมาตรฐานการเพาะปลูกก็เป็นเรื่องสำคัญยิ่งนะครับเพราะว่านะครับการปลูกพืชสมุนไพรนะครับแล้วก็ฟ้าทลายโจรตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับดังนั้นนะครับมาตรฐานการเพาะปลูกนะครับเราจะต้องปฏิบัติตามนะครับมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรเราเรียกว่ามาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ พี นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นตั้งแต่นะครับการเลือกดินเลือกแหล่งน้ำ วางแผนปลูกนะครับ วัตถุอันตรายต่างๆนะครับจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเราถึงจะได้ฟ้าทลายโจรที่มีคุณภาพดีครับอีกมาตรฐานหนึ่งนะครับเราจะต้องนะครับได้ ผ่านการรับรองการขึ้นทะเบียนตำรับยาจากอย.นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับ สารสำคัญต่างๆนะครับที่เราจะไปวิเคราะห์แล้วส่งมอบเอกสารเพื่อจะไปขึ้นทะเบียนกับอย.เป็นเรื่องสำคัญมากนะทางทีมงานเราก็ได้รับใบอนุญาตจากอย.นะครับให้สามารถนะครับผลิตยาฟ้าทลายโจรบรรจุแคปซูลได้นะครับ ปริมาณ สามสิบ ล้านแคปซูลนะครับที่พร้อมที่จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนครับ
แปลงปลูกฟ้าทลายโจรในฟาร์มแสลงพันธุ์คำพราน เป็นการปลูกแบบแถวยกร่อง มีทั้งแบบร่องเดี่ยวและร่องคู่ ใช้เทคโนโลยีการให้น้ำที่มีประสิทธิภาพ ใช้ข้อมูลความชื้นในดินร่วมกับสถานีวัดปริมาณน้ำฝน เพื่อให้พืชได้น้ำในปริมาณที่เหมาะสม การให้น้ำที่มีประสิทธิภาพ สาม ระบบคือ การให้น้ำแบบวงกลม แบบเส้นตรง และแบบท่อพุ่งค่ะ ทำให้ได้ผลผลิตประมาณ สอง ตันต่อไร่ โดยจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อต้นฟ้าทลายโจรมีอายุ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ วัน เพราะเป็นช่วงเวลาที่สารสำคัญอย่างสารแอนโดรกาโฟไลน์มีอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ดรคะต้นฟ้าทลายโจรที่เราสามารถตัดได้แล้วเราต้องดูยังไงบ้างอะคะ
ครับ การตัดฟ้าทลายโจรเพื่อจะให้ได้คุณภาพมีสารสำคัญสูงที่สุดเรียกว่าสารแอนโดกาโฟไลน์เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องรู้นะครับหนึ่งนะครับอายุของต้นฟ้าทลายโจรนะครับตั้งแต่ต้นกล้ามาจนถึงการปลูกที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวก็ประมาณอายุหนึ่งร้อยสิบวันขึ้นไปอันนี้ก็เป็นระยะที่เหมาะสมที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่สองที่เราจะต้องดูนะครับก็คือระยะการออกดอกนะครับที่มีการออกดอกนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ
อา
ของต้นนะครับ เพราะว่าช่วงออกดอกในช่วงนี้นะครับต้นฟ้าทลายโจรจะสะสมสารสำคัญสูงที่สุด
โอ
นะครับ
้
ถ้านะครับได้ตามมาตรฐานนี้แล้วนะครับเราก็จะ มาทำการตัดนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะตัดนะครับเรามารู้ว่านะครับในต้นของฟ้าทลายโจรนะครับส่วนไหนมีสารสำคัญหรือสารแอนโดกาโฟไลน์สูงที่สุดนะครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
มาดูกันนะครับส่วนแรกนะครับที่สำคัญมากๆนะครับก็คือส่วนของใบนะครับส่วนของใบนะครับฟ้าทลายโจรนะครับซึ่งจะมีสารสำคัญตรงนี้สูงที่สุดนะครับสารแอนโดกาโฟไลน์นะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ
ในใบนะครับตั้งแต่
ต้องเป็นใบตรงโคนด้วยไหมคะ
ตั้งแต่โคนต้นจนถึงยอดเลยนะครับ
อืมใบอ่อนๆตรงยอดก็ได้
จะมีสารสำคัญสูงมากนะครับสูงถึง
ค่ะ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้สูงสูงมากเลยนะครับส่วนที่สองนะครับในส่วนของลำต้นกิ่งก้านอันนี้จะมีสารน้อยลงมานะครับสารน้อยลงมานะครับก็ประมาณสัก
อ๋อ ค่ะ อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับซึ่งน้อยนะครับ
ค่ะ
ส่วนอื่นๆนะครับก็จะอย่างเช่นตัวดอกตัวฝักของเขานี่มีน้อยมากนะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ดังนั้นนะครับการตัดของเกษตรกรนะครับเขาก็จะตัดทั้งต้นนะครับตัดทั้งต้นนะครับโดยทั้งต้นนี้ทั้งใบทั้งกิ่งก้านลำต้นนี้รวมกันนะครับก็จะมีสารสำคัญเฉลี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก
อืม ค่ะ
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อ แล้วเราจะต้องตัดตั้งแต่ส่วนไหนอะคะดร
หลังจากที่เราเช็คระยะที่เหมาะสมในการตัดหรือเก็บเกี่ยวแล้วนะครับคืออายุนะครับแล้วก็ระยะการออกดอกนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าการตัดของเรานะครับว่าจะตัดจากจากส่วนไหนนะครับ
ค่ะ
ตามมาตรฐานนะครับเราจะต้องตัดนะครับจากพื้นดินขึ้นมานะครับประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนนะครับหรือง่ายๆนะครับก็หนึ่งนิ้วมือนิ้วชี้ของเราเรานะครับชี้ลงไปนะครับว่าจะมาร์กจุดตรงไหนก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับจะตัดให้ดูนะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
เราต้องการนะครับให้ต้นฟ้าทะลายโจรแตกกอขึ้นมาอีกนะครับเราก็ส่วนนี้ก็จะสามารถที่จะแตกกอเจริญเติบโตมาได้อีกนะครับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่นะครับมีคุณภาพมีสารสำคัญดีที่สุดนะครับคือมีดอกนะครับ
ค่ะ
มีใบติดมานะครับอันืนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะนำไปทำความสะอาดนะครับ
อ ม ค่ะ
แล้วก็ไปสับแล้วก็ไปตากต่อไปนะครับ
ค่ะ
นี้เรียบร้อยนะครับ
เมื่อได้ฟ้าทะลายโจรจากแปลงปลูกที่มีคุณภาพมาแล้ว ก็นำเข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดและเข้าสู่ขั้นตอนอบแห้ง เพื่อลดความชื้น ซึ่งมีแนวทาง สอง รูปแบบคือ อบในโรงอบพาราโบลาโดม ใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อให้ได้ความชื้นที่ต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งรอบจะอบฟ้าทะลายโจรใบสดได้ หนึ่งจุดห้า ตันต่อรอบค่ะ และจะได้ฟ้าทะลายโจรอบแห้งอยู่ที่ สามร้อย กิโลกรัมและรูปแบบที่สองคือการอบแห้งแบบลมร้อนที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ในเวลา แปด ชั่วโมงแรก และลดอุณหภูมิเหลือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส จากนั้นอบต่อจนแห้งสนิทค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการอบแห้งแล้ว ฟ้าทะลายโจรเหล่านี้จะถูกนำส่งไปยังโรงงานเพื่อบรรจุแคปซูลค่ะ โดยมีขั้นตอนคือ ฟ้าทะลายโจรอบแห้งจะต้องเข้าสู่การคัดแยกสิ่งปลอมปนจำพวกเศษหิน ดิน ทราย และตรวจหาสารแอนโดกาโฟไลน์ต้องมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนการบดละเอียดเป็นผง โดยในทุกขั้นตอนจะต้องมีการตรวจสอบความชื้นก่อนบรรจุลงแคปซูล รวมถึงต้องมีการฉายรังสีแกรมมาทุกแคปซูลเพื่อให้ผลิตภัณฑ์มีอายุการเก็บได้ยาวนานขึ้นก่อนส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ โดยบริษัทผู้ผลิตยาประกอบไปด้วย บริษัทแสงสว่างตราค้างคาวจำกัด บริษัทพนาพัฒน์เฮลท์แคร์จำกัด และบริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม เจ เอส พี ประเทศไทยจำกัดมหาชนเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญของโรงงานผลิตยา และในทุกขั้นตอนการผลิตเริ่มตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกสายพันธุ์ เพื่อการเพาะปลูกจนถึงการผลิตและบรรจุ มีการดำเนินการตามมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย ถูกต้องตามพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพร พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงมั่นใจได้ว่าฟ้าทลายโจร สามสิบ ล้านแคปซูลที่ส่งให้กับประชาชน สามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและยับยั้งการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในผู้ป่วยได้ค่ะ ส่วนช่วงหน้ากลับมาดูกันนะคะว่าการรับประทานฟ้าทลายโจรต้องมีการรับประทานอย่างไรให้ถูกต้องและปลอดภัย ถึงจะมีส่วนช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและยับยั้งการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ห้ามพลาดค่ะ ฟ้าทลายโจรมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Andrographis paniculata หรือหญ้ากันงู น้ำลายพังพร มีถิ่นกำเนิดในอินเดียและศรีลังกา จัดเป็นสมุนไพรท้องถิ่นในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกนำไปใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายประเทศทั่วทวีปเอเชีย โดยนิยมนำส่วนของใบและลำต้นใต้ดินมาทำเป็นยารักษาโรค โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่ เพราะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น ปรับลดความร้อนในร่างกายเมื่อมีอาการไข้หวัด ไอ และเจ็บคอค่ะ สำหรับประเทศไทย ฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรที่ได้รับการบรรจุในบัญชียาหลักแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในศาสตร์แพทย์แผนไทยในฐานะสมุนไพรทางเลือก ซึ่งในช่วงนี้เราจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ ว่าวิธีการกินฟ้าทลายโจรควรกินอย่างไรให้ปลอดภัย ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
สิ่งที่เรามีในปัจจุบันเนี่ยคือยามีสองชนิดหลักๆ อย่างที่หนึ่งคือยาที่เป็น ผงบดนะครับ ซึ่งเอาต้นใบรากเนี่ยมาบดนะครับ ต้นกับใบส่วนที่อยู่เหนือดินขึ้นมามีรากครับ มีต้นเหนือดินขึ้นมานะครับ มาบดแล้วก็ใส่แคปซูล แบบที่สองคือแบบที่เป็นสารสกัดนะครับ ทั้งสองอย่างได้ผลเหมือนกันในการรักษา แต่ว่าวิธีการกินจะไม่เหมือนกัน โดยที่เป้าหมายในการรักษาจากการศึกษาที่เราผ่านมาเนี่ยเราต้องการทานให้ได้สารสำคัญที่ชื่อว่าแอนโดรกราฟไลด์ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน แบ่งให้วันละ สามถึงสี่ ครั้ง โดยกินติดต่อกัน ห้า วันแล้วหยุด คือยาทุกๆทุกชนิดนะครับ ไม่ใช่แต่ฟ้าทลายโจรนะ มีข้อควรระวังข้อห้ามทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะใช้ยาในลักษณะนี้ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนครับ
แต่อย่างไรแล้วฟ้าทลายโจรสามารถทานได้ทั้งแบบสดและแบบแห้ง แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นสมุนไพรที่มีความขม จึงนิยมรับประทานเป็นแบบแคปซูลจะดีกว่า และฟ้าทลายโจรสามารถมีส่วนช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและยับยั้งการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่ ไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันค่ะ
ฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติมานานแล้ว รักษาเรื่องหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มมีงานวิจัยดูผลของเขากับการรักษาโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งผลการวิจัยเนี่ยชี้ชัดให้เห็นว่าอันที่หนึ่งคือเขาไม่สามารถป้องกันได้ครับนะฮะเขาไม่สามารถป้องกันการเข้าเซลล์ของเชื้อไวรัสได้ แต่เขาสามารถที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสได้นะครับ ทีนี้เราเริ่มต้นด้วยการวิจัยเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยในกลุ่มที่มีอาการน้อยในกลุ่มที่ไม่เป็นปอดอักเสบ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีโรคประจำตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้เห็นชัดเจนว่า ผู้ป่วยที่ใช้ยาฟ้าทลายโจรเนี่ย เป็นปอดบวมหรือปอดอักเสบเนี่ยน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ใช้นะครับ
สำหรับสตรีตั้งครรภ์และมีความจำเป็นต้องให้นมบุตร คุณหมอแนะนำว่าไม่ควรรับประทานฟ้าทลายโจรค่ะ นอกจากนี้แล้วผู้ที่มีโรคประจำตัวที่ต้องทานยาบางชนิด เช่น ยาไม่ให้เลือดแข็งตัว ยาละลายลิ่มเลือด รวมถึงผู้มีอาการแพ้ยาฟ้าทลายโจร หรือหากไม่มั่นใจควรรีบปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานยานะคะ
ฟ้าทะลายโจรนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีฤทธิ์ในการต้านโรคต่างๆได้ แต่ว่าก่อนการรับประทานก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนด้วยค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นพืชสมุนไพรชนิดไหน ถ้าหากว่ารับประทานเกินจำนวนที่เหมาะสมก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เกษตรนิวเจนของเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากต้องคอยติดตามค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ